อ่า สำหรับครูที่เข้าระบบไม่ได้นะครับ จะขึ้นแบบนี้แล้วมัน error หรืออะไรก็ตามที่มันขึ้นไม่ได้แล้ว ให้ อ่าลองแก้ไขใหม่นะครับนะ ขอให้ท่านจำอีเมลของท่านที่ใช้ในการสมัครไว้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ให้คลิกที่ลืมรหัสผ่านนะครับ ใส่อีเมลไปนะครับ คลิกที่ลืมรหัสผ่านเมื่อกี้นะครับใหม่ ใส่อีเมลท่านเองนะครับ ไม่ใช่อีเมลของผม อย่าเอาเมลของผมไปใส่นะครับ อ่าใส่แล้วกดส่ง ทีนี้ระบบมันก็จะส่งรหัสผ่าน ไปให้ใหม่ที่อีเมลอ่า เดี๋ยวเขาให้ดูก่อน อ่าปึ๊บอ่า นะครับนะฮะตรงนี้ครับ อันนี้เนี่ยเช่นอันนี้ครับ Help SISA ตัวนี้ครับ SISA ส่งรหัสผ่านมาให้ใหม่ อย่างนี้ครับอ่ามันจะมีอ่าเลข เฮ้ย จะมีเลขอ่าสิบสามหลักของเราแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปใส่ดู นะครับ โอเค อืม อ่าใส่ ให้เราเคลียร์โปรแกรมออกไปนะครับ แล้วก็ เข้าโปรแกรม SISA ใหม่ แล้วก็ใส่รหัสผ่านลงไปนะครับ รหัสผ่านที่เราได้มา เป็นตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ท่านก็ต้อง ใส่ให้ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผม แต่ตรงนี้มันจะเป็นจุดๆไม่ให้ท่านเห็น นะครับ แต่ท่านก็ดูของท่านดีๆว่า จะใส่ยังไงใส่ให้ตรงกันนะครับ ตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ลองดูนะครับผมมาครบป่ะไม่รู้เนี่ยหนึ่งสอง มา หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคครับโก้ไปเลย อ่ะทีนี้ก็เข้าสู่ระบบใหม่ได้แล้ว เพียงแค่ต้องจำอีเมลให้ได้นะ ถ้าจำอีเมลไม่ได้ก็ ก็ติดต่อมาครับ เดี๋ยวจะดำเนินการติดต่อไอ้โปรแกรมเมอร์ให้แก้ไขให้